พรุ่งนี้ยังมีหวังอะไรอยู่ พินิจดูความหิวหาหมดไม่ แผ่พระธรรมนำชนช่วยเห็นใจ แบ่งพัดให้บาทเดียวเกินกว่าพอ
หัวข้อเรื่องความต้องการพื้นฐานของมนุษย์จะต้องพูดถึงเรื่องของอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค อันนี้เป็นอารัมภบทที่กระผมจะหยิบยกหัวข้อเรื่องการแสวงหาความเหนื่อยยากนำมาพากให้ทุกท่านมองเห็นความสำคัญของการสร้างวิปัสสนาญาณ โดยที่จุดเริ่มต้นกระผมจะขออนุญาตนำเรื่องของภาษาบาลีมาเล่าให้ฟัง ว่าในความหมายของกิละศัพท์นี้หมายถึงเรื่องของความเหน็ดเหนื่อยหรือว่าความลำบากอันเกิดขึ้นมาจากการสร้างความเข้าใจในกิลธาตุสามารถทำเป็นคำกริยาอาขยาตได้ว่ากิละมติ หรือสามารถจะทำเป็นคำนามได้ว่ากิละมนะ ตรงกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษว่า to weary หรือว่า to be in misery กับอีกส่วนหนึ่งของคำศัพท์เรื่องเอสะที่ตรงนี้หมายถึงเรื่องของการค้นหาการแสวงหาหรือว่าความมุ่งมั่นพยายามอันเกิดขึ้นมาจากการสร้างความเข้าใจในเรื่องของเอตธาตุ สามารถทำเป็นคำกริยาอาขยาตได้ว่าเอสติหรือสามารถทำเป็นคำนามได้ว่าเอสนา ตรงกับคำศัพท์ในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า to seek to search หรือว่า to strive เพราะฉะนั้นเมื่อนำคำศัพท์สองคำนี้มารวมกันให้เป็นคำเดียวกันเมื่อไรสามารถจะมองเห็นภาพได้ว่าส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของเมนหรือว่า auxiliary หรือว่าส่วนหนึ่งเป็น major อีกส่วนหนึ่งก็ต้องเป็น minor หรือสามารถจะบอกได้ว่าส่วนหนึ่งเป็นคำนามแล้วอีกส่วนหนึ่งเป็นคำ adjective เพราะฉะนั้นความหมายรวมของคำศัพท์ที่ตรงนี้จึงสามารถขยายความออกมาได้ว่าหมายถึงเรื่องของการแสวงหาความเหนื่อยยาก เป็นการสร้างความเข้าใจที่เกิดขึ้นมาจากการมองเห็นด้วยวิปัสสนาญาณ มองเห็นความแตกต่างระหว่างเรื่องของคำนามและคำคุณนามมาปรากฏให้เห็นบทของการแสวงหาความเหนื่อยยาก อันนี้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงแสดงให้ทราบเรื่องของการแสวงหาพรหมจรรย์ รวมทั้งพระองค์ท่านยังได้ทรงแสดงให้ทราบถึงเรื่องของการแสวงหาภพ อีกทั้งจะต้องมองเห็นเรื่องของการแสวงหากามมาปรากฏ เป็นเรื่องราวทั้งหมด3บทที่กระผมจะนำมาชี้ให้ทุกท่านมองเห็นภาพรวมของการสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้กับพระพุทธศาสนา นั่นก็คือหัวข้อเรื่องของอริยมรรคองค์8ที่จะต้องมีปรากฏเกิดขึ้นมา ว่าหัวข้อเรื่องของสัมมาทิฏฐินี้จะต้องมีปรากฏขึ้นโดยอาศัยวิเวก แล้วสามารถจะมองเห็นสัมมาทิฏฐินี้ปรากฏขึ้นมาเพราะอาศัยวิราคา มองเห็นสัมมาทิฏฐินี้ปรากฏเกิดขึ้นมาเพราะอาศัยนิโรธ รวมทั้งเห็นสัมมาทิฏฐินี้มาปรากฏน้อมไปในการสละหรือว่าไม่ยึดติด องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงชี้ว่า ในทำนองเดียวกันกับสัมมาสังกัปโปที่ตรงนี้ก็จะต้องอาศัยวิเวกอาศัยวิราคาอาศัยนิโรธารวมทั้งน้อมไปในการสละละทิ้งปล่อยวาง เช่นเดียวกันจากสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวและก็สัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิทั้งหมดนี้เป็นไปเพราะจะต้องอาศัยวิเวกอาศัยวิราคาอาศัยนิโรธารวมทั้งน้อมไปในการสละละทิ้งปล่อยวาง เป็นหัวข้อของพระสัทธรรมซึ่งกระผมจะนำมาวาดภาพให้ทุกท่านมองเห็นว่าจุดหมายปลายทางของการแสวงหาพรหมจรรย์นี้เป็นเรื่องของอริยมรรคองค์8ครับผม ความหมายของอริยมรรคองค์8ในที่นี้หมายถึงพรหมจรรย์ในพระพุทธศาสนาหรือว่าหมายถึงพรหมจรรย์ในอริยวินัยขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า การที่กระผมหยิบยกหัวข้อเรื่องการแสวงหามากล่าว ในเมื่อมีเรื่องราวของการแสวงหาพรหมจรรย์แล้วกระผมขออนุญาตนำเรื่องของการแสวงหากามมาเล่าให้ฟังว่าผู้ใดก็ตามที่สามารถจะสร้างวิปัสสนาญาณให้ปรากฏเกิดขึ้นมาได้ ความหมายของกามะหรือกาเมในที่นี้หมายถึงเรื่องของการเปล่งเสียงครับผม นี่คือเรื่องของการแสวงหาการเปล่งเสียงหรือว่าการพากพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เป็นสภาพของการแสวงหางานภายในซึ่งไม่ใช่เรื่องของความเหนื่อยยากอะไร ทุกท่านสามารถจะพากพระสัทธรรมคำสอนได้ภายใต้หัวข้อเรื่องของเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา สอดคล้องกับเรื่องของอาศัยวิเวกอาศัยวิราคาอาศัยนิโรธารวมทั้งน้อมไปในการสละละทิ้งหรือว่าปล่อยวาง มิใช่เป็นการแสวงหาความเหนื่อยยากแต่อย่างใด ในทางตรงกันข้ามสามารถจะสร้างความเข้าใจให้ปรากฏเกิดขึ้นมาได้ว่าความหมายของการแสวงหากามนี้ก็คือเรื่องของการแสวงหาวิธีการเพื่อเปล่งเสียงสัตว์ สามารถพากพระสัทธรรมได้สอดคล้องกับความหมายของการแสวงหาพรหมจรรย์ในอริยวินัยหรือว่าเรื่องของอริยมรรคองค์แปด เป็นหัวข้อเรื่องที่กระผมนำมาแสดงให้ทุกท่านมองเห็นภาพรวมกันว่าจุดหมายปลายทางในพระสัทธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเกี่ยวกับสภาพของเรื่องความต้องการพื้นฐานเกี่ยวกับอาหารเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค จะต้องมาปรากฏเป็นหัวข้อเรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธรวมทั้งมรรคสัจจะ ทั้งหมดนี้คือเรื่องของความต้องการพื้นฐานที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคทรงประทานมาเพื่อให้เหล่าสาวกได้มีการสร้างวิปัสสนาญาณ จะได้มองเห็นว่าการแสวงหาความเหนื่อยยากไม่ใช่พุทธประสงค์ที่แท้จริงขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค กระผมจึงได้นำคำศัพท์ของคำว่ากิเลสะมาชี้ให้ทุกท่านมองเห็นภาพถึงเรื่องของการแสวงหาความเหนื่อยยาก คือสภาพที่ตรงกันข้ามกับการสร้างวิปัสสนาญาณเพื่อมองเห็นจุดหมายปลายทางของการแสวงหาอริยมรรคองค์แปดกับการแสวงหาการรู้แจ้งในหัวข้อเรื่องอริยสัจสี่ ทั้งหมดนี้เป็นความเข้าใจส่วนตัวซึ่งกระผมนำมาพากตามประสบการณ์ของการสร้างวิปัสสนาญาณเพื่อหนีออกจากการแสวงหาความเหนื่อยยาก เป็นไปเพื่อแสวงหาความรู้แจ้งในพรหมจรรย์ของพระพุทธศาสนาเพื่อนำพาไปสู่ความรู้แจ้งในหัวข้อเรื่องอริยสัจสี่ขอรับ
พรุ่งนี้ยังมีหวังอะไรอยู่ พินิจดูความหิวหาหมดไม่ แผ่พระธรรมนำชนช่วยเห็นใจ แบ่งภัตให้บาทเดียวเกินกว่าพอ